เราจะไปชมดอกซากุระกลางคืนกันจ้า อยู่ที่สวน TAKADA โคเอ็น นั่งทางด่วนไปเลย ไปกันครอบครัว ค่ะ TAKADA โคเอ็น นะเดินเข้าไปกันเลยลูก โอ้ยซิโต <laughs> กินดู อ่า กินดูซากุระนะ คนก็เยอะเข้าคิวเยอะ อาหารของกิน มาทุกปีจะมาทุกปีสวน ซากุระ ซากุระโคเอ็น อ้าววันนี้ผัวใจดี <laughs> ขับรถให้ ชนแก้วนะพี่น้อง ปกติไม่ได้กินนะ ยูคำไป <laughs> ยูคำไปชมซากุระเนี่ยมีวะมีคำไปวะ มีอะดะ <laughs> เอายายพี่น้องหามองจอดรถมาได้ <laughs> จอดบักไก่ นะปีนี้เยอะนะพ่อเนาะอากาศดี ชมซากุระไม่ดีต้องกินโอจะ <laughs> เมียไม่ดีกิน <laughs> กินเบียร์ <laughs> นู่นโอชิโร่ มาทุกปีนะทุกปี
うん。
ขึ้นไปมะ
いやない。
นั่นเด้
お金でしょ。
สวยจ้ะสวยโอชิโร่พี่น้องโอชิโร่โบราณนะ ยืดจากยา
お母さんあれやれば。お母さんあれやれば顔。
<laughs> ถ่ายรูปได้ อ่า
お母さんやれば。
มืดมองไม่เห็น
やりなよ。
อย่าละได้
なんでなんでやらないの？
มืดก็เลยมองไม่เห็นเลยหรอก
見えるでしょ。
ตอนเย็นว่าได้
ああ。お父さんはお父さんは
โอ้ยไปนู่นล่ะ
あ、いた。
มัจิถาเฮ้าอยู่บ่ ขายาว เดินเร็ว
うん。
<laughs> นะ
ね。
โมกชิ
どこ行った？
โอชิโรโมกชิ มีอะไรมั่ง ท้าสวยพี่น้องเอ้ยอยากมาเห็นให้เห็นกับตา เนาะอยู่ขี้เหร่ใช่ไหม
見て見て。
โอ้อาจิก็ขี้เหร่
あ、こっちも綺麗。
อ๋อเลี้ยวเห็น นะ เจอแล้ว พ่อลูก <laughs> เจอแล้วพ่อลูก อ๋อสวยนะ แถวนั้น ไปถ่ายรูป ปราสาท สวยกว่านี้ก็มีอีก
あれこれビデオだよな。タイループじゃないよ、これ。
ถ่ายรูป โอ้อยู่กันไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมาชม ดอกซากุระพี่น้องเอ้ยคนน่ะสองตายาย ใจรักอีหลีว่ะ <laughs> วันนี้เราจะอยู่ถึงหรือเปล่าพ่อ
นานมากเลย
<laughs> นานมากกว่า
แข็งแรงมากเลย
โอ้ ย ปัดสาน อยู่นานมากกว่าว่าสันสามีคอยว่า
レモネードだよ。レモネード。
<laughs> อ๋อ คนญี่ปุ่นอยู่ยืนยาวนะ คนไทย ถึงแล้วพี่น้อง มองนี้สวยสุดที่สวยสุดเลยเนาะมีจังเนาะ ไฟแสงแสงประกาย งามที่สุดในญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่สวยอยู่
อืม ต้นย้ายใหญ่ อลังการมาก <laughs> ยูออกมาแกล้งนะเห็นไหม ยูฮิโต้ยนะ ฮาริจังฮิโต้ยนะ อืม
โอ้มัน
สวย ไฟส่องสว่าง ยูจังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่พูดไม่ได้นะเด็ก เด็ก เด็กขี้โกงอะนะ
เออ
เด็กขี้โกงกินเก่ง
อ่า
วันนี้มาทำอะไรคะ
桜。
ซากุระ มาชมซากุระ ที่ไหนคะ
あー、高田。
TAKADAโคเอนสวน TAKADA สวยงาม ติดบ้านเนาะลูกเนาะ วันนี้โชคดีฝนไม่ตกพี่น้อง ปกติฝนตกแล้วก็หนาวมาก ปีนี้แบบว่า ได้ดูอยู่ฝนไม่ตกลมไม่มี โอ้โห ได้ดูความสวยงามของดอกซากุระได้ด้วย อยากให้พี่น้องมาชมด้วยตาเจ้าของเองได้เนาะ สวยงามอลังการ อืม สวยสุดเนี่ย บ้า ไอ้ด่า อ้าวเห็นไหมล่ะ บอกแต่แม่ เจ้าของสิลมเอง นะ มีจางยูโฮ
まあ、それ、はい。ต้นไม้แล้วก็ทำสีว่าดอกไม้ด้วย ตะวันด้วยได้
ビデオ。ビデオなの？うん、オッケー。บ้านเรา ดูซากุระเสร็จแล้ว